สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับ วันนี้มีรถจะมาขายหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับ GLA สองร้อย นะครับ เป็นตัว facelift เรียบร้อยนะครับ เป็นปี สิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Mercedes-Benz นะครับ GLA สองร้อย facelift แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ไฟไม่เหลืองไม่แตกรายงานนะครับ ยังใสๆอยู่เลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นขนาดใหญ่เลยนะ มีรูปสัญลักษณ์เบนซ์สามแฉกนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็ตรงกระจังหน้านะครับ ด้านในจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ด้านนอกจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ทะเบียน สี่ห้าเก้าสาม อันนี้ให้ไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้นำออกนะครับ ดาวจะอยู่บนฝากระโปรงนะครับ ดาวจมนะนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ขนาดยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด เป็นยางมิชลิน Primacy โฟร์ นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบสอง สีทั้งคันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะมีรอยสะเก็ดหินอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะฮะ ก็ภายในนะครับ จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ สะอาดเลยทีเดียวนะนะฮะ ก็เบาะดูสภาพแบบคือน่าใช้มากบอกเลย รถวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถอันนี้เป็นรถลำดับที่สองนะครับ รถสองมือนะ ด้านหลังก็จะมีแอร์นะครับ มีแอร์นะ นั่งหลังไม่ร้อนนะครับ ข้างในคือผมบอกตรงๆว่ากริบมากนะ ภายในนี่คือ ไม่มีแตกนะครับ เบาะหนังไม่มียับนะ ด้านหลังนะครับก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ GLA สองร้อย นะ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไฟปัดน้ำฝนหลังนะครับ คิ้วโครเมียมจะคาดตรงกลางขนาดยาวนะครับ แล้วก็มีคิ้วนะครับ กันเวลา ยกพวกของกระเป๋านะครับ ไม่ให้โดนตัวรถนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะใบใหญ่สุดก็ได้ใบหนึ่งได้อยู่นะครับ มาถึงด้านข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวถังไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ รับประกันโครงสร้างตัวถังรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะครับ ระบุลงในสัญญาซื้อขายได้ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่เรียงเดิมหมดทุกประตูนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ประตูข้างเดิมหมดนะ อ่าดูด้านหน้านิดนึงนะครับ กริปมาก เบาะไฟฟ้า memory ได้สามตำแหน่งนะครับ Push start นะ รถวิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ข้างในนี่กริบมากเลยนะพวงมาลัยก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ Paddle Shift ต่างๆ วิทยุนะครับ ก็เป็นจอแยกขึ้นมานะครับ ขนาดประมาณ แปด นิ้วได้นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวพาไปดูที่ด้านหน้ารถกันนิดนึงนะครับ ว่ารถเป็นไงบ้างนะ รถสภาพกริบมากเลยนะนะครับ กริบมากเลยบอกเลย ภายในนี่กริบมาก รถหน้าเดิมหลังเดิมนะ เดี๋ยวดูด้านหน้านิดนึง ภาษีหมด หกเก้า นะครับนะ รถที่ร้านภาษีไม่มีขาดนะครับ นี่นะ ฝาเดิมนะครับ รถล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ แก้มข้างเดิมเดิมหมดเลยนะฮะ รถเดิมๆวิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็กุญแจสำรองมีนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ รถวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะ วันนี้เดี๋ยวผมขายให้อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถผ่อนชำระได้ แปดสิบสี่ งวดเลย เจ็ด ปี ผ่อน เจ็ด ปีตกอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะครับ ภายใน สามสิบ นาทีนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่ร้านเรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านเลย ไม่สะดวกมารับรถเรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีเช่นกันนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง หรือว่าที่ไลน์ แอด MUSHROOMCAR ที่เพจ MUSHROOMCAR ก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวนี้โป้งลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ